โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSEAGAMERนะครับก็วันนี้นะครับเป็นช่วงวันหยุดนะ นี่ผมมากับตากล้องเรานี้เราก็จะมาเล่นเกมบัสเหมือนเดิมนะโอเค ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมมาเปิดในที่แบบนี้มันอยู่ในแม่น้ำลำคลองเหมือนเดิมนะที่เรามาเล่นเรือนะนี่ เห็นป่ะวันนี้ก็เปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะ วันนี้บรรยากาศเรผมก็เลยมาถ่ายที่นี่นะมันได้เล่นสนุกสนุกแล้วก็ได้ เห็นแม่น้ำไหลดู วันนี้เราก็จะมาเล่น ผมมีมอดตัวใหม่มาเล่นนะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะเราก็ไปดูกันเลยนะว่ามันจะสวยไหมโอเคไป เข้ามาอยู่ในเกมมันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้เนี่ย จะมีอะไรบ้างนะก็คันนี้จะเป็นมอด ตัวใหม่นะที่ผมได้เอามาเล่นในวันนี้นี่บอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มลำเลยนะนี่เห็นไหม มีกระจกนาซาแล้วก็หรือที่คนเรียกกันว่าหลังเต่านะมันเรียกได้สองแบบ แล้วมีไฟราวนะนี่แล้วมีข้างบนก็มีไฟสองชั้นนี่แล้วก็ข้างบนอีกว่ามีสปอตไลท์ นี่เห็นไหมมีไดลมด้วย ด้านบนจะมีฝั่งละ2ปากกับ4ปากนะแล้วก็ตรงกลางอีก5ปาก อาจจะเป็นตัวเล็กแล้วก็มีหัว2ตัว บางปูนขนาดใหญ่เลยเนี่ยเป็น6ล้อพ่วงนะคันนี้เนี่ย มีท่อออกข้างนะเป็นท่อตัวเดียว เอาตากล้องเป็นไรวะ <coughs> ตากล้องจะเล่นน้ำอีกแล้วนะ เสียงอาจจะมีการรบกวนนิดหน่อยนะเพราะว่าผมจะได้แบบอยู่ในป่านะ แล้วก็มีถังลมนั่นนี่ด้านหลังโอ้สวยๆเลย เห็นไหมโอ้ ลองยกดังดำกันดู ปุ๊บอันนี้ยกหัว ดำรู้สึกว่าดำด้านหลังมันจะยาวกว่าตัวแม่นะดูดิ อะไรวะ เห็นนะ มันจะยาวกว่า โอ้โหอะไรวะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูไฟด้านหน้านะ ทุกคนยังไม่เห็นนะไฟด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองเปิดสปอตไลท์ดูหน่อย ปึ๊บโอ้โห สวยเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ รถเขาบีบแล้วล่ะ ปึ๊บเดี๋ยวไปเลย โอเคเราจะไปเลย กระจกนี้ก็มองได้จริงนะ โอ้ยชนโอ้ยชนมาหนึ่งสเต็ป แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้เลยดีกว่า คันนี้ยังดีมันมีกระจกมาให้นะ สามชาตินะ นี่สามชาติ โอเคแค่นี้พอ ว้าวบอกเลยคันนี้เนี่ยสุดจัดนะ มันลง OBB ด้วยแหละ ผมลง OBB ไปด้วยมันก็อาจจะ สุดยอดนิดหนึ่งคือแบบว่ามันก็เท่ๆนั่นแหละ ก็ช่วงนี้ช่วงโรงเรียนปิดนะ วันนี้ก็เหมือนวันเสาร์เมื่อวาน วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะเพราะว่าเขาเรียนออนไลน์เพราะว่าที่โรงเรียนเขาแข่งกีฬาสีไม่แข่ง ใช่กีฬาอำเภอ เขาเรียนออนไลน์นะแต่มันเหมือนไม่ได้เรียนออนไลน์อะเพราะว่า แบบว่าครูเขาให้เข้าแล้วก็มาเช็คชื่อแล้วก็ออกเลย ง่ายๆแบบนี้ดิ อ้าว เบรกไม่ทันอีก รีบไปสิพวกแบบนี้ต้องตี นี่ภายในก็จะประมาณนี้นะ มีหน้าจอให้ด้วย ชิดซ้ายชิดขวาชิดซ้ายชิดขวาโอ้ บอกเลยว่ามาถ่ายแบบมุมมองใหม่นี่คือสบายมากเลยว่าอยู่ในป่า ผมอยู่ใน มันอยู่ในแม่น้ำลำคลองนะแต่เนี้ย ใช่ น้ำก็ไหลนิดหน่อยนะ ผมก็นั่งอยู่บนทรายส่วนล่างก็จะเป็น น้ำ ใช่น้ำไหลเพราะว่าน้ำไม่เยอะแล้วช่วงนี้มันก็ ใช่มันหน้าแล้งละ วันนี้ผมก็จะขับรถชิวๆนะ หาที่สวยๆแล้วก็จอดถ่ายรูปกัน เหมือนเดิมนะเรือมดแล้วก็ไปหาที่สวยๆแล้วก็จอดถ่ายรูป ปุ๊บปุ๊บ นี่ ปุ๊บปุ๊บ โหตรงนี้มีน้ำพุด้วยอ้าวชนมาอีกแล้วอ้าว เฮ้ยเพื่อนอ้าวฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไว้เจอกันใหม่นะ ฉันไม่เกี่ยวนะไปก่อนละ ผมแบบนี้มีสักที่ไหนนะชนแล้วก็หนี ยอดเจ๊ง ว้าว อาจจะมีลมพัดเข้านิดหน่อยนะว่ามันไม่นิดหน่อยแล้วมันอาจจะเยอะเลยก็ได้แหละเพราะว่า มันอยู่ในป่าในเขา โอ้ นี่ มันมีที่ตรงไหนสวยมั่ง เหมือนถ้าเล่นกับมอดเนี่ยรถมันจะอืดๆนะ เดี๋ยวดิ โอ้ภายนอกสวยๆเลย ปุ๊บปุ๊บโอ้ นี่เรามาที่ไหนแล้วเราเข้ามาแล้วนะเหมือนเดิมนะ ผมเล่นผมก็จะปิดอินเทอร์เน็ตนะอ้าวเดี๋ยว ผมเล่นผมก็จะปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเพราะว่าเสียงจะดัง ไม่ใช่ดิมันจะมีโฆษณาเว้ย แล้วมันก็จะช้าอย่างนั้น มันก็เสียเวลา เดี๋ยวเอา มีที่ตรงไหนสวยๆบ้างเนี่ย ไม่ต้องกระพริบไฟหรอก กดไฟแล้วอีก นี่ เสียงโอ้โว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 ้จะเบรกแบบนั้นไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนนะว่ารถใหญ่นะเบรกไม่ทันนะแบบนั้นนะ ขับมาด้วยความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว น้ำมันก็วิ่งได้อีก 60 กิโล วิ่ง ได้ไม่ค่อยไกลแต่ก็ถือว่าไกลอยู่แล้วแหละ อัดไปเรื่อยๆวันนี้ คลิปไม่ยาววันนี้ผมไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า หามุมสวยๆแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ชนเดี๋ยว อ้าวนั่นไงชน ขับอะไรวะ แล้วรถก็ชนเสาไฟไปหนึ่งที ชนเสาไฟแล้ว รีบถอยออกมาสิ ถอยหลังดีกว่าไม่น่าจะไปได้แหละ นี่ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง มันติดแล้ว มันไม่ติดแล้ว ว้าวมันไม่ติดว่ะ โอ้สุดยอดมากเลยเสาไฟแถวนี้ เดี๋ยวแล้วรถคันหลังมันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนเป็นไรวะ ทำไมนายจอดแบบนั้นนะเพื่อน มองการขับแบบไหนแล้ว ฉันไปดีกว่าโอ้โหลมก็พัดสุดยอดเลย
นั่นแหละชนเขา
จริงเหรอฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
อุ๊ย
โอ้ยใบไม้ตกใส่หัวด้วย
ชนเขาแล้วหนี
ชนแล้วหนี ฉันไม่ได้ชนอ้าวแล้วไปชนรถชนโอ้แล้วไปชน6 ล้ออ้าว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 ชน อ้าว
หยิบไปด้วยพ่วง
ขับอะไรวะ แล้วเปิดหัวทำไม
รถพ่วงมันหยิบไปด้วย
นี่ เดี๋ยวผมจะไปรีบหาที่ถ่ายรูปนะ ฝนเริ่มตกแล้ว เปิดไฟหน้ารถเลย นี่
โอ้มันนึกว่าตกพื้นจริง <laughs> ตัวในสี
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ขับเรื่อยๆเลย
ต้นไม้
มันต้องมีที่สวยๆสักที่หนึ่งละแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ขับผ่าไฟแดงในจังหวะนี้ไอ้ไฟผ่าไฟเขียว โอเค เอา
เสีย
มันจะเพียงอ้าวชนเขาอีกแล้ว นี่ลากเกียร์สี่ยาวๆ จังหวะนี้อ้าว เรียบร้อยนะ ฉันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะ โอเคไป ผมไม่เกี่ยวจังหวะนี้ แล้วก็ชนบ้านเขาอีก
และต้องเดินปลอดภัย
ใช่แล้วทำอะไรด้วยความปลอดภัย
นั่นเนี่ยทางไปเนาะสี่จริง
<laughs> อ้าวเหี้ยว่าว อ้าวไปแล้ว อ้าว เรียบร้อยรถคว่ำไปเรียบร้อยอ้าวปลิวแล้ว เรียบร้อย โอเค สงสัยต้องจบคลิปแล้วแหละ วันนี้ก็ <laughs> อะไรวะ วันนี้รู้สึกว่าคงจะรีวิวมอดอย่างเดียวแล้วแหละเพราะว่า มันน่าจะไปได้ไม่รอดแล้วตากล้องดูสิ จะไปไม่รอดแล้วแหละ
คว่ำแล้ว
มันคว่ำไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับและลืมไปตอนนี้เนี่ยผมก็ได้สร้าง TikTok ขึ้นมาแล้วนะเผื่อใครชอบแล้วก็ไปดูคลิปก็ได้นะเผื่อวันไหนผมไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นะส่วนนี้ก็ลาไปเพียงนี้สวัสดีครับ